ออกัสมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้พี่การ์ดอะลงมาในทะเลแล้วนะ โอ้ดูดิคลื่นทะเลสูงมากเลย โอ้ย เฮ้ยพี่การ์ดตรงนั้นพอเห็นไซเรนเฮดด้วย พี่การ์ด ใช้ตาเลเซอร์เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเค
น้ำเริ่มมันเปลี่ยน
พี่การ์ดพี่การ์ดแม่มาน้องเกดแม่มาวิ่งหนีก่อนเร็ววิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนู้นโน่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 นเร็วเร็วเร็ว แม่มาแม่มาพี่การ์ดเร็ว การ์ดวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวพี่การ์ดเร็ว โอ้ย ตอนนี้ ไซเรนเฮดอ่ะวิ่งไล่พี่เกดกับพี่การ์ดที่ทะเลนะครับทุกคน พี่เกดรอน้องด้วย โอ้ย การ์ดใช้ตาเลเซอร์จากการไซเรนเฮด เฮ้ยตุ้ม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 โอเค โอ้ยตอนนี้พี่เกดอยู่กลางติดเกาะอยู่ครับทุกคนพี่การ์ดต้องไปช่วยเหลือพี่เกดพี่เกดโอ้ยพี่เกดล้มเลยครับทุกคน การ์ดพี่เกดล้มขอความช่วยเหลือด้วย โอ้ยคลื่นใหญ่มากเลย โอ้ยคลื่นจังใหญ่ครับทุกคน โอ้ย ปิ้ว ทุกคนครับตอนนี้พี่การ์ดอะลงมาในทะเลแล้วนะ โอ้ดูดิคลื่นทะเลสูงมากเลย โอ้ย เฮ้ยพี่การ์ดตรงนั้นพอเห็นไซเรนเฮดด้วย พี่การ์ด ใช้ตาเลเซอร์เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเค พี่การ์ดพี่การ์ดแม่มาพี่น้องเกดแม่มาวิ่งหนีก่อนเร็ววิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนู้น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 เร็วเร็วเร็ว แม่มาแม่มาพี่การ์ดเร็ว การ์ดวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวพี่การ์ดเร็ว โอ้ย ตอนนี้ ไซเรนเฮดอ่ะวิ่งไล่พี่เกดกับพี่การ์ดที่ทะเลนะครับทุกคน พี่เกดรอน้องด้วย
อ่ะ
ทุกคนครับตอนเนี้ย
น้ำมา
น้ำมาแล้วเราจะมาขุดทรายกันก่อนนะ โอ้ยทำไมมันเป็นสีดำอย่างนี้ล่ะ ทรายอะไรวะเนี่ย
ตาดำไง
ทรายดำเหรอ ดูสิ ไม่มีทรายดำด้วย แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันน่าจะมีพวกหอยปูปลาอยู่โอ้ยน้ำทะลักเข้ามาครับตอนเนี้ย เฮ้ยแม่กิฟตรงนั้นมีไดโนเสาร์ด้วยแม่กิฟใช้ตาเลเซอร์พี่กัสมองมองกล้อง เฮ้ย นี่มองกล้องระเบิดต้ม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 โอเค
น้ำทะเลระเบิด
น้ำทะเลระเบิด โอ้ย
เอาไป
มาแล้ว พี่เกียร์ก็ลงมาโอ้โหคลื่นสูงมากเลย
อยากลงนะ
คลื่นสูงมากเลยอะพี่การ์ด เฮ้ยน้ำคลื่นสูงมากเลย สวยมากเลยคลื่นอ่ะ โอ้ ตรงนู้นนะครับทุกคน มีเรือประมงด้วยนะ เฮ้ยพี่การ์ดพี่เกต นะ ปูเหรอ เฮ้ยทุกคนตอนนี้แม่กิฟกับพี่เกตอ่ะเจอปูครับ พี่การหาปูหน่อยเร็ว มันมีหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ยพี่การในทะเลมีไซเรนเฮดด้วยใช้ตาเลเซอร์ ยิงตาเลเซอร์ลูก เฮ้ยตุ้ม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 โอเคตอนนี้เรามาติดเกาะอยู่ในทะเลนะครับทุกคน ผมต้องไปใช่ไหม เดี๋ยวคลื่นใหญ่มาแล้วคลื่นใหญ่มาแล้วพี่เกตระวังคลื่นใหญ่ด้วยนะครับ ปิ้ว โอ้โหคลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ปะทะพี่กัส มาแล้วมาแล้วตูมโอ้โห คลื่นใหญ่ปะทะเฮ้ยคลื่นใหญ่ปะทะพี่เกตตูมโอ้ พี่เกตคลื่นใหญ่มาอีกแล้วปิ้วโอ้โหพี่เกตโดนคลื่นใหญ่อ่ะพี่กัสดูสิเปียกเลยอ่ะ เฮ้ย อ่า ตุ้มโอ้ย เราต้องต้องเรียกความช่วยเหลือ จากพี่ออกัสสไปเดอร์แมน <laughs> ไปคิดว่าอะไรนะ
อ๋อ ผมว่าน้ำมันน่าเล่นกว่าชะอำ
เออ เอาพี่กัสพี่เกสสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจออกัสน้องเล็กทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ออกัสได้มาปราบไดโนเสาร์อยู่ที่ทะเลชะอำหัวหินเนาะ แล้วเราก็มาติดเกาะกันอยู่ตรงนี้ครับเรากำลังจะหาทางกลับบ้านใช่ไหมพี่กัส ใช่ไหมพี่เกส
ใช่
เอาสำหรับวันนี้พวกเราจะต้องหาทางกลับบ้านก่อนเราไปพบเจอกันอีกทีต่อไปนะสำหรับวันนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนพี่กัสบ๊ายบาย บ๊ายบาย